สวัสดีครับผมพีทนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูบ้านหมู่บ้าน อินนิซิโอ ปิ่นเกล้าศาลายา หลังมุม ทำเล work มาก หลังเนี้ย 62 ตารางวา อันนี้ตัวบ้านเลยนะ เดี๋ยวลองดู อันนี้พื้นที่หน้าบ้านในตัวบ้านนะ เราลองดูข้างบ้าน ผมว่ากว้างอยู่นะ ดูตรงนี้ ก็จะกว้างเลย ผมว่าน่าจะ2 เมตร 2 เมตร 5ได้ เดี๋ยวมาดูหลังบ้านกันครับผม ตัวหลังบ้านต่อเติมหลังคาแล้วก็ปรับพื้น จอดรถเนี่ยได้2 คัน อันนี้มีต่อเติมหลังคา หน้าบ้าน ได้2 คัน แล้วก็ปรับพื้นรอบบ้านจะพาไปดูข้างในกันต่อ พื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ย112 ตารางเมตรเดี๋ยวมาดูโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซน ห้องรับแขกโซฟาทีวีน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ผมว่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานห้องผู้สูงอายุอะไรก็ได้ แล้วก็ ต่อไปนี่เป็นห้องน้ำห้องครัว นี่จะเป็นครัวส่วนตัวครัว ก็จะบิ้วเองจะบิ้วปูนบิ้วอะไรอันนี้ได้หมดเลยไป ชั้น2แต่แค่ชั้น1เนี่ยหนึ่งห้องชั้น2เนี่ยจะมี3ห้องนอน เรามาดูห้องแรกก่อน ห้องนี้2ห้องเนี่ยไซส์เท่ากันเลย2ห้องนี้ ไซส์เท่ากันมีผ้าม่านให้ด้วยทั้งหลังเลย แล้วก็อีกห้องหนึ่งเท่ากันนี้ ดูสวยงามมาก สภาพยังโอเคอยู่เลยนะถ้าไป ดูบ้านมือสองดูอะไรอยู่นะห้องสุดท้ายก็เป็นห้อง master แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยจะ connect กันนะใช้ด้วยกันกับ2ห้องตะกี้ห้องน้ำนะ ห้องนี้ก็ใหญ่มีแอร์ให้1ตัวให้1ตัว ลองดูเนาะใครสนใจก็สอบถามมาได้อันนี้62ตารางวา112ตารางเมตร4ห้องนอน2ห้องน้ำ หลังมุมราคา4 ล้าน 2ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะบ๊ายบาย